ยินดีกับชัยชนะของกุหลาบดำ
ครับผมครับครับ
โอ้โห กุหลาบดำนี่หลายๆคนนะฮะ ตั้งฉายาให้เป็น นักมวยที่พิฆาต นักชกต่างชาติโดยเฉพาะ
ครับ
วันนี้เป็นอีกไฟต์หนึ่งที่ทำได้อย่างที่ฉายาเขาตั้งไว้ การเตรียมพร้อมไฟต์นี้เป็นไงฮะ
การเตรียมพร้อมไฟต์นี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างเตรียมตัวมานานครับแล้วก็เตรียมตัวมาดีกว่าทุกๆไฟต์ครับ
อือหือเตรียมตัวประมาณกี่เดือนได้
ประมาณ ซ้อมมาเรื่อยๆประมาณเดือนหนึ่งครับแล้วก็มาอัดเต็มๆเลยคือเดือนหนึ่งครับก็รวมๆแล้ว2 เดือนครับ
2 เดือน
ครับ
นะครับน้ำหนักตัวมีปัญหาอะไรไหม
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมกับคู่ชกคนนี้ฟิลิเป้โลโบนะฮะตอนที่ประกบมานี่รู้สึกไงบ้าง
ใช่ครับ ก็ ไม่ได้ กังวลอะไรครับหรือว่าตื่นเต้นอะไรครับ
นะฮะได้มีการดูเทปการชกของเขามา มากมายขนาดไหนครับ
ก็ ศึกษาเทปการชกของเขามาเรื่อยๆครับว่าเขาเก่งลูกไหนแล้วก็เขามีจุดอ่อนลูกไหนอะครับ
อือหือ น่าก็เรียกว่าดูมาหลายหลายไฟต์ว่างั้นเถอะ
ใช่ครับดูแล้วก็เอามาปรับใช้แล้วก็เอามาปรับซ้อมครับ
นะฮะ ยกแรกออกมาเนี่ยดูเหมือนว่าค่อนข้างที่จะเกร็งด้วยกันทั้งคู่
ใช่ครับเพราะว่ายกแรก
นะเหรอ
ดูเหมือนว่าจะเกร็งๆไปหน่อยครับเพราะว่ากลัวคือถ้าเข้าหลวมคือพลาดได้ครับเพราะว่าเขาก็หนักครับ
อือหือคือยกแรกนี่สังเกตว่าหมัดซ้ายของกุหลาบดำนี่แทบจะไม่ออกเลยมีแต่เน้นเตะเจาะยางเขา นะฮะทีแรกหลายคนว่าเอ๊ะกุหลาบดำเจ็บหรือเปล่าหมัดซ้ายแต่ไม่ได้เจ็บอะไรใช่ไหม
อ่า ไม่ครับเพราะว่า ทางทีมงานแล้วก็เทรนเนอร์ครับวางแผนมาแบบนี้ครับเพราะว่าถ้าเรามายกแรกเรามาต่อยเลยคือเขาจะจับจุดได้ครับเพราะว่ายกต้นๆหรือว่ายกแรกเราต้องเน้นขาก่อนครับเพราะว่าเขาเป็นนักชกที่ว่า footwork ดีครับเข้าออกไวครับ
อือหือเขาออกไวใช่นะครับยกสองเกมเริ่มที่จะออกรสออกชาติมากขึ้น
ใช่ครับ
นะครับเราเริ่มที่จะบุกมากขึ้นว่ากันเถอะ
ใช่ครับ
แต่เขาก็ยังถอยเหมือนเดิมอ่ะ
ใช่ครับเพราะว่าผมกะว่ายังไงเขาก็ต้องมาแลกแต่คือไฟต์เนี่ยเขาไม่แลกเลยครับเขาหนีอย่างเดียวเลย มันก็เลยแบบว่าเกมการชกมันออกมาไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ครับ
อืมเจอกับคู่ต่อสู้แบบนี้ เป็นไงมันหงุดหงิดไหม
ก็มีหงุดหงิดครับเพราะว่าคือเราอยากต่อยให้สนุกแล้วก็ต่อยให้มันนะครับคือเราอยากต่อยให้ถูกใจแฟนมวยอ่ะแต่คือเขามาเขาหนีอย่างเดียวอ่ะมันเลยแบบว่า
อ่า
ก็มีหงุดหงิดตัวเองอะครับ
อ่าฮะจนกระทั่งมาถึงยกสามยกสามนี่เป็นยกที่ว่า กุหลาบดำเน้นต้องเน้นหมัดซ้ายแล้วล่ะว่าอย่างนั้นแล้วก็ต่อยแบบ ได้สุดบัตรไหม
ถือว่าไฟต์นี้ต่อยยังไม่ดีเท่าไหร่ครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ออกหมัดเท่าไหร่ครับเพราะว่าหาเป้าไม่ค่อยเจอครับเขาหนีอย่างเดียวมันเลยแบบไม่สนุกเท่าไหร่ครับ
อ่าฮะ แต่เขาก็พยายามที่จะบวกสู้เหมือนกันกับเรา
ใช่ครับเขาก็มีลูกบวกบ้างครับ
แต่ว่าทีต่อทีแล้วของเรานี่น่าที่จะเขาเป้ามากกว่า
ใช่ครับ
นะครับผมชกครบยกนี่ไม่น่ามีปัญหาอะไร
ใช่ครับก็ครบยกมั่นใจว่ายังไงก็ต้องชนะครับเพราะว่าเราเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินทำครับแล้วก็ออกอาวุธมากกว่าคู่ต่อสู้ครับ
อือหือนะแต่ว่าไฟนี้อาจจะดูว่ามันไม่สะใจแฟนมวย
ใช่ครับมันไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่ครับเพราะว่าเรากะว่ามาแลกแต่เขาไม่แลกกับเราเลยครับ
เหมือนเท่าที่เราจำได้นะฮะเหมือนในยกที่สองอ่ะเฟลิเป้โลโบอ่ะ กวักมือเรียกให้คุณเดิน
ครับ
ตอนนั้นคุณรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็พอผมเดินเขาถอยไง คือถ้าผมเดินแล้วเขามาแลกอ่ะยังไงก็สนุกครับแต่เขาเรียกผมเพื่อที่จะแบบว่าเหมือน ขู่เฉยๆอะครับแต่แบบว่า พอเราเข้าไปทำเขาก็หนีอะครับ
เอาจริงๆแล้วเราก็ดูเฟลิเป้โลโบเขาต่อยอยู่หลายๆไฟท์เขาก็ไม่หนีขนาดนี้นะ
ใช่ครับ
คิดว่า วันนี้ครับมันปัจจัยมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวโลโบครับที่เขาถอยขนาดนี้
ผมมองว่าเขาน่าจะระแวงหมัดซ้ายผมมากไปครับเพราะว่าเขา เหมือนเขาว่าเขาต่อยไปด้วยเขารัดกุมไปด้วยเขากลัวพลาดอะครับ
โดนเตะขาเนี่ยมันส่งผลไหม
ก็ มีครับเพราะว่าปกติเขาเป็นนักชกที่เข้าออกไวกว่านี้ครับเขาจะเข้ามาทำแล้วตุ้มๆแล้วเขาก็ออกไปอย่างเงี้ยครับแต่คืออันนี้เราเน้นเตะขาคือเขาออกอาวุธไม่ได้เลยเพราะว่า คือเขาจะออกอะไรเราดูเห็นหมดอะครับ เลยทำให้อาวุธเขาช้าครับ
คิดว่าเขาเริ่มเจ็บขาตั้งแต่ยกไหนครับอันนี้เท่าที่เราสังเกตดู
อ่า ที่ผมสังเกตน่าจะประมาณปลายยกต้นๆครับ
ตั้งแต่ยกแรกเลย
ใช่ครับปลายยกต้นๆเขาเริ่มมีอาการเจ็บขาแล้ว
อืมครับผมนะไฟนี้ถ้าหากว่าคะแนนเต็ม10กุหลาบดำให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ดีฮะ
ถ้าให้คะแนนตัวเองผมให้แค่8ครับ
ให้แค่8พอ
ใช่ครับเพราะว่ามันยังไม่สนุกแล้วก็ถูกใจแฟนมวยสักเท่าไหร่ครับ
อืมนะก็เป็น ก็ยังเป็นการรอคอยสัญญา
ใช่ครับ
ไฟนี้จริงๆนี่ ถ้าหากว่าถ้าเราน็อกได้นี่ ก็ยังมองถึงสัญญา
ใช่ครับ
แต่ว่ามันยังมันน็อกก็ไม่ได้ แล้วก็ออกมายังไม่สะใจสัญญาก็ยังไม่มา
ใช่ครับ ครับ
นะฮะจุดที่กุหลาบดำจะต้องกลับไปแก้ไขเพิ่มเติมนะให้ดีขึ้นคิดว่ามีอะไรบ้างฮะ
ก็ ต้องตั้งใจให้ซ้อมให้มากกว่านี้ครับแล้วก็ฝึกฝน พยายามมีอาวุธที่หลากหลายกว่านี้ครับ
ส่วนหนึ่งเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าการที่กุหลาบดำไปซ้อมที่บ้านเกิดของตัวเอง
ครับ
นะฮะ มันจะทำให้ขาดคู่ซ้อมคู่ปล้ำที่แข็งแกร่ง อันนี้มันเกี่ยวกับจะส่งผลในการชกในวันนี้ไหมฮะ
ถ้าถามตัวผมนะครับผมว่าไม่มีผลครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่ที่ตัวเราครับว่าเรามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจซ้อมมากน้อยขนาดไหนครับก็ซ้อมอยู่ที่บ้านซ้อมอยู่บ้านนอกก็ต่อยตอนนี้ก็ยังไม่แพ้นักชกต่างชาตินะครับ
นะของเราเนี่ยตอนเนี้ยทำค่ายตัวเองขึ้นมานะฮะก็มีน้องๆมีตัวเล็กๆเนี่ยมาอยู่ที่ค่ายนี่ประมาณกี่คนแล้วฮะ
ก็มีเด็กๆ10 กว่าคนครับ
10 กว่าคน
ครับ
นะฮะก็รอที่จะปั้นให้มันเติบใหญ่ขึ้นมาว่างั้น
ใช่ครับ
นะครับ
เขียวตั้งเป้ายังไงกับ เส้นทางณปัจจุบันตอนนี้ครับเขียว
ก็ยัง เป้าหมายเดิมครับคืออยากก้าวไปต่อยในวันใหญ่อีกครั้งครับแล้วก็ก้าวไปถึงแชมป์ให้ได้ครับ
เคยมีช่วงหนึ่งเหมือนกับเขียวให้สัมภาษณ์ว่าแบบก็ยังเป้าหมายว่าอยากจะสักครั้งหนึ่งกับทางนาบิลตอนนี้ยังไงบ้างเขียว
ใช่ครับแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่าอยากจะแก้มืออีกสักครั้งหนึ่งครับเพื่อที่จะได้แบบว่าหายคาใจอะครับ
ก็ยัง
เออ
เกี่ยวรบกวนพูดให้หน่อยพูดชื่อนาบิวให้หน่อยว่าอยากจะแก้มือกับนาบิว
เชื่อว่ามันสู้ได้
ก็อยากจะแก้มือกับนาบิลอีกสักครั้งหนึ่งอะครับเพราะว่าเห็นว่านาบิลหาคู่ชกยากผมพร้อมเสมอครับ
แล้วก็เพราะว่าภาคแรกรู้สึกเราสู้สูสีที่สุดแล้วใช่ไหมในสายตา
ใช่ครับเพราะว่าต่อยกันภาคแรกก็ดูสนุก ดูเดือดแหละผมมองว่า ตั้งแต่นาบิลชกมามีผมนี่แหละที่ทำให้เขาเจ็บตัวมากที่สุด
อืม
วันนี้นาบิลมาดูเราด้วย มีอะไรจะบอกถึงเขาไหมพูดแบบ
ก็ รออีกสักแป๊บครับ เดี๋ยวผมตามไปเจอคุณแน่
เออของแท้ของแท้
เขียวช่วงท้ายๆที่คุยกับโลโบมีสนทนาอะไรกันบ้างช่วงท้ายบนเวที
ก็บอกเขาว่าต่อยสุดยอดครับก็ยอดเยี่ยมครับก็ ให้เขารักษาฟอร์มของเขาให้ดีไปเรื่อยๆครับ
เออเหมือนเมื่อกี้เขียวบอกว่าคาใจเอาจริงจุดที่เราคาใจมันเกิดอะไรขึ้นที่ทำให้เรารู้สึกคาใจมันพลาดตรงไหน ในไฟท์ที่เราเจอนาบิลครับ
ในไฟท์ที่เจอนาบิลใช่ไหมครับ
ครับ
คือไฟท์นั้นผมประมาทเกินไปครับแล้วก็อีกอย่างผมซ้อมน้อยครับผมยอมรับเลยว่าผมซ้อมน้อยครับที่ต่อยกับนาบิลอ่ะ
อืม
เออเอาวงอาวุธเขาแทงเข่าหรือว่าอย่างอื่นนี่มันไงมันเจ็บมันอะไรไหมมันหนักหนาไหม
ก็
ของนาบิลนะฮะ
ถ้าเราซ้อมมาดีๆอ่ะยังไงก็ทนได้ครับแต่คือไฟท์นั้นผมยอมรับเลยว่าผมซ้อมน้อยครับ
ก็เลยคาใจ
ใช่ครับ
อ๋อ
ครับผมอ่ะตอนนี้ก็คงจะให้เขียวได้ฝากอะไรถึง FC แฟนคลับของเราหน่อยฮะ
ก็ขอฝากแฟนมวยครับแล้วก็ฝาก FC กุหลาบดำทุกคนนะครับ ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็เชียร์ผมไปเรื่อยๆนะครับ ความตั้งใจของผมอยากก้าวไปต่อยวันใหญ่เพื่อที่จะเป็นแชมป์ ให้พี่น้องแฟนมวยได้ชื่นชมในตัวกุหลาบดำครับ
ครับผมขอให้โชคดีครับกุหลาบดำครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ